คุณมหา CP Thailand มหา CP เลยนะคนนี้ C ตัวใหญ่ด้วยนะ มหา CP Thailand ก็หมายคำพูดเปิดพระพุทธเจ้ามิได้ทรงห้ามภิกษุฉันเนื้อสัตว์เลย แม้พระองค์เองก็เสวยเนื้อสัตว์ที่มีผู้ปรุงถวาย แต่จะไม่เสวยและฉันเนื้อที่ไม่บริสุทธิ์โดยส่วนสาม คือที่ได้เห็นได้ยินและที่รังเกียจกับเนื้อต้องห้าม10 อย่าง มีเนื้อมนุษย์เป็นต้น ตามที่ได้กล่าวแล้วในปัญหาข้อต้นๆ เพราะถ้าทรงห้ามแล้วพระองค์ก็คงจะไม่ทรงอนุญาตให้ภิกษุฉันปลาและเนื้อตามที่พระเทวทัตทูลขอวัตถุ5ประการแล้ว เอาประเด็นท้ายที่ว่าภิกษุที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านห้ามฉันปลาฉันอนุญาตท่านฉันปลาฉันเนื้อมันก็หมดแล้วล่ะอนุญาตฉันปลาฉันเนื้อก็คือฉันหมดทุกอย่างนั่นแหละฉันเนื้อสัตว์ทุกอย่าง พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้อนุญาต นะ ไม่ได้อนุญาตพระเทวทัต และก็ไม่ได้ ตั้งเป็นวินัยบังคับตามพระเทวทัตขอปล่อยให้เป็นอิสระเสรีภาพของภิกษุ เหตุเพราะอะไร เหตุเพราะว่า ในยุคนั้นน่ะ เขารู้กันทั่วอย่าว่าแต่ศาสนาพุทธเลย ศาสนาที่ไม่ใช่พุทธเขาก็รู้ว่าคนไม่ฉันเนื้อสัตว์นั้นเป็นชั้นสูง นักบวชที่ไม่ฉันเนื้อสัตว์เป็นชั้นสูง สามัญสำนึกเขารู้กันทั่ว เพราะฉะนั้นเขาจะเคารพ โดยเฉพาะเป็นศาสนาพุทธนี่เขาเคารพเลยว่าต้องไม่ฉันเนื้อสัตว์ ฮินดู พราหมณ์ ที่ดีๆก็ไม่ฉันเนื้อสัตว์ ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นประเพณีมันเป็นจารีตที่ถือกันมาหลายพันปีสืบทอดกันมาในอินเดีย เขามีอยู่แล้ว นะเพราะพระพุทธเจ้าถึงบอกว่ามันยังไม่ถึงยุคการที่จะมาออกกฎหมายเอากฎวินัยอะไรมาบังคับกัน นะของเรานี่ก็ไม่ได้ไปบังคับเขาแต่เราตีกรอบของเราไว้ว่าผู้ที่เข้ามาในที่นี้เหมือนศีลนะไม่มีศีลอย่าเพิ่งเข้ามาเราถือว่าไม่ฉันเนื้อสัตว์เนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นศีลข้อหนึ่ง ในพวกเราชาวอโศกเท่านั้นเอง แต่คุณเข้ามาในนี้ในนี้ไม่มีให้กินแล้วคุณก็อย่าเอามากินในนี้ส่วนคุณออกไปข้างนอกแล้วมันสิทธิของคุณ หรือแม้แต่พวกเราเนี่ยอยู่ในนี้ คุณไม่กินเนื้อสัตว์แล้วไม่มีเนื้อสัตว์ให้กิน แต่คุณออกไปข้างนอกคุณจะกิน ปากใครเปรอะ ปากใครเปรอะ ก็ปากคุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใคร คุณไม่บอกใครใครก็ไม่รู้หรือใครเขาไม่ไปเห็นคุณกินเขาก็ไม่รู้ มันก็ สุทธิอสุทธิปัจจตัง มันไม่มีอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่มายินดีที่จะไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ใช่มายินดีเพราะถูกครอบงำทางความคิด มายินดีเพราะเกิดปัญญา เพราะเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าต่างๆนานาธรรมด้วยความเต็มใจด้วยปัญญาด้วยความชัดเจน และคุณก็เห็นประโยชน์เห็นคุณค่าทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่ลึกซึ้งด้วยจนกระทั่งถึงกรรมถึงวิบาก ถึงบาปบุญคุณโทษ โดยเฉพาะถึงกรรมถึงวิบาก มันละเอียดลึกซึ้งมากเลยกรรมวิบากเนี่ย เพราะกรรมวิบากเป็นอจินไตย อจินไตยในสี่ข้อ มันไม่ใช่ง่ายที่คุณจะเชื่อกรรมเชื่อวิบากว่าโอ้โห อย่างนี้เราไม่เอาอ่ะ เชื่อกรรมเชื่อวิบากแล้วมันยังต้องตามมาละเอียดละออถึงปานฉะนั้น มันน่าจะมีชาดกหรือว่ามีนิทานเกี่ยวกับเรื่อง บททดแทนบุญคุณกันเรื่องกรรมเรื่องวิบากของการ กินเนื้อสัตว์แต่ถึงไม่ก็นั้นก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายๆไม่ยากเย็นอะไรเช่นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ท่านไปเห็น ปลา ชาวประมงเขาจับปลาได้เยอะ ชั่วแวบหนึ่งท่านไปยินดี ชั่วความรู้สึกยินดีว่าโอ้ ได้ปลามากดีเนาะ เท่านั้นน่ะวิบากทำให้ท่านต้องปวดหัว คิดดูสิ ว่าเรื่องของการที่เกี่ยวกับสัตว์ไปยินดีที่ คนนั้นทำร้ายสัตว์ไปจับปลามาได้มาก ปลามันอยู่ของยถากรรมมันไปจับมันมาทำไม ไปจับมาได้มากแวบเดียวที่ไปยินดีเขาจะ ก็เกิดวิบากไม่สบายวิบากบาปปวดหัว พระพุทธเจ้าต้องปวดหัวเพราะอันนี้นี่แหละคือวิบากบาปที่เราเคยทำไว้ ก็ต้องปวดหัวท่านก็เอามาบรรยายไว้ เห็นไหมว่าสิ่งที่มันสัมพันธ์กันของมนุษยชาติ
ในลังกาวตารสูตรเคยเอามาอ้างนะ
โอ้ในหลักการวัตสูตรยิ่งเยอะ
ครับพูดเรื่องนี้ครับ เรื่องการไม่กินเนื้อสัตว์นี่แหละ
ตุรังคมาสูตรก็เยอะ นะ เอาละผ่านไปเรื่องนี้อาตมาว่าเรื่องเนื้อสัตว์เรื่องอะไรนี่ไม่มีปัญหาหรอกคุณที่รู้ด้วยญาณปัญญาเองคุณก็จะไม่กินเองไม่มีใครไปบังคับพระพุทธเจ้าถึงไม่บังคับไม่ออกกฎด้วย นะ อาตมาเลยไปออกทำไมล่ะก็พระพุทธเจ้าก็ยังไม่ออกเลย